สวัสดีค่ะเจนนี่นะคะ CEO โคโคโระคอลลาเจนนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะลองชงให้ดูนะคะว่าความใสของโคโคโระคอลลาเจนเป็นไงบ้าง น้ำใช้น้ำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้น้ำเย็นคอลลาเจนจะสลายช้ากว่าน้ำที่อุณหภูมิธรรมชาตินะคะ สังเกตนะคะว่าน้ำใสอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ สังเกตนะคะว่าเนื้อคอลลาเจนของเรานะคะ มีความละเอียด วิธีการดูคอลลาเจนที่ดูดซึมเร็วแบบมีคุณภาพ ขอบแก้วฟองจะต้องเกาะแล้วก็เยอะ แล้วก็เนื้อนะคะ เนื้อคอลลาเจนเวลาเขาเจอน้ำเขาจะสลายจากการนอนก้นแล้วสลายขึ้นข้างบน นี่คือการสลายตัวของเขานี่เจนนี่ยังไม่ได้คนเลยนะคะ แต่วิธีการดูให้ลูกค้าดูแบบนี้ค่ะ นี่คือโคโคโระคอลลาเจนของแท้ เขาจะสลายวิ่งขึ้นข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างอีกทีนึง ทีนี้เราลองมาคนกันดูนะคะ เนื้อคอลลาเจนแท้ต้องเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเปปไทด์ดูดซึมแบบไดเปปไทด์ เดี๋ยวเขาก็จะสลายเร็วแป๊บเดียวค่ะไม่ถึง1นาที ทีนี้โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จากที่ทุกคนทราบว่าเจนนี่มีการแจกโควาและทุกคนก็มีคำถามเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยว่าผลิตภัณฑ์ของโควาคืออะไร อันนี้เป็นโครงการของเรา เราก็ศึกษาในเรื่องของสภาวะโควิดและโรคภัยไข้เจ็บหรือไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ต่างๆมากมายตามกระแสข่าวของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่ามาให้ความรู้ว่าวันนี้โคโคโระคอลลาเจนหวังดีเรื่องอะไร แล้วอันนี้คือแจกค่ะ เพราะว่าสภาวะตอนนี้เราจะไม่พูดให้เกิดความกลัวใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของข่าวสารที่มาล่าสุดนะคะ แต่วันนี้ที่เรารีบออกมาคุยเพื่อให้ความสำคัญในชีวิตของตัวเองเพราะคนไทยเนี่ยกำลังกลับเข้ามาในสู่สภาพโควิดรอบ2นะคะ ตรงนี้โคโคโระเนี่ยคิดให้คุณเสร็จแล้วค่ะถามว่าโควาคืออะไร โควาของเราใส่4สารสกัดเข้าไป แต่สารสกัดหลักก็คือเนื้อเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนของเราเป็นเกรดพรีเมียม ตัวนี้จดลิขสิทธิ์จากประเทศเกาหลี และได้รับการยอมรับจาก US FDA ค่ะ ว่าเป็นเนื้อเบต้ากลูแคนเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพสูงสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้หนาแน่นกว่าเบต้ากลูแคนแบบเดิมๆตามท้องตลาดที่เรารู้จักกัน ตัวนี้เราให้ลูกค้าไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่อยากช่วยดูแลสุขภาพแทนครอบครัวของคุณทุกคนนะคะ แล้วก็นอกจากตัวนี้แล้วเรายังใส่ให้ในเรื่องของ Dandelion Elderberry และ Acerola Cherry ทีนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายฟัง ตัวแรกเนี่ยเป็นเบต้ากลูแคน เนื้อเบต้ากลูแคนของเราเนี่ยจะกระตุ้นการทำงานและเข้าไปบำบัดระบบบกพร่องของเม็ดเลือดขาว เพื่อจัดการเซลล์ผิดปกติ ไม่ใช่แค่เชื้อไวรัสแต่หมายถึงแบคทีเรียหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณ แล้วก็ยับยั้งการอักเสบของข้อต่อด้วย แล้วก็บำรุงเนื้อเยื่อในกระดูกด้วย มีส่วนช่วยทางด้านอ้อมๆก็คือป้องกันโรคหัวใจนะคะ ถัดมา elderberry elderberry เนี่ยจะช่วยเรื่องไอไข้หวัดจาม แล้วก็ acerola cherry บอกก่อนว่าที่อยู่ในนี้คือสารสกัดธรรมชาติจาก acerola cherry acerola cherry มีอานุภาพในการดูดซึมที่สูง ไม่มีสารตกค้าง ไม่ใช่วิตามินซีสังเคราะห์ แล้วก็ช่วยในเรื่องของหวัดลดฤทธิ์ของไข้หวัดไปด้วยนะคะ แล้วก็แดนดีไลออนตัวสุดท้ายคือลดการอักเสบของผิวแผล แล้วก็สารพิษในตับ หรือไม่ก็ในเรื่องของน้ำตาลในเลือดอันนี้คือผลพลอยได้ที่เหลือนะคะ แต่หลักๆในตัวนี้ที่เราให้ไปเนี่ยเราได้คิดค้นกันมาหมดแล้วว่าอาการต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ ในการดูแลสุขภาพขั้นตอนของโควิดต่างๆที่เจนนี่ศึกษามาสักพักเนี่ยสี่สารสกัดเนี่ยจะช่วยในเรื่องขั้นตอนกระบวนการเราได้มีการศึกษามาสักระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเราใส่สารสกัดโดสเต็มแม็กอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง บอกก่อนเลยว่าเนี่ยอย่างเจนนี่นะคะแผลล่าสุดค่ะ เดิมเนี่ยเอาแผลให้ดูแล้วค่ะหนองมาเริ่มเลยคือมีกิจกรรมส่วนตัวในการปลูกแฮกตาร์แล้วก็ไปเจอหนามแล้วหนามเนี่ยบาดค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจนนี่ก็เอายาฆ่าเชื้อราต่างๆนะคะ แล้วเอามือคนโดยที่ว่าเราไม่ทันได้ยั้งคิดในเรื่องของหนาม แล้วก็ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็เนี่ยภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะ คือมีหนองหัวหนองที่ใหญ่มากทีนี้ก็เลยตัดสินใจกดหัวหนองออกนะคะ แล้วก็ทานโคว่า2เม็ดก่อนนอน ติดกัน2วันนี้ค่ะแผลเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้กล้องยกกล้องแล้วซูมขึ้นดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ แห้งสนิทเลย ทีนี้เจนนี่อยากให้แบบรีบซื้อเริ่มต้นดูแลคนที่คุณรักอยู่ที่บ้านก่อนเลยนะคะ เสร็จเนี่ยเจนนี่แบบเชียร์ค่ะ น้ำใสเห็นไหมคะ เหมือนน้ำเปล่า ทานง่ายค่ะ ไม่เหม็นไม่อะไร ตัวเนี้ยไม่มีกลิ่นเลย จนไม่มีกลิ่นปลาเลยเนี่ยไม่ใช่ นั่นเขาขายน้ำเปล่าแล้วค่ะ ในความเป็นจริงจะมีกลิ่นเล็กๆ ติดจมูกเล็กๆนิดหน่อย ถ้าบอกว่าไม่มีกลิ่นเลยลูกค้าซื้อที่ไหนเจนนี่ลองทานมาหลายยี่ห้อแล้วก็มีกลิ่นแต่ว่ากลิ่นเบาๆ ส่วนใหญ่คือเจนนี่จะเป็นในรูปแบบพูดความจริงเนาะ ถ้ามีกลิ่นก็บอกมีกลิ่น แต่ถ้าจะไม่มีกลิ่นเหมือนน้ำเปล่าเลยเนี่ยไม่ใช่นะ แล้วก็ทานง่ายค่ะ เจนนี่ทานทุกวัน ทานวันหนึ่ง2ซอง10 กรัมเต็ม ยิ่งท้องว่างดูดซึมยิ่งเร็วยิ่งดีเขาจะทำงานเลยผิวจะฟื้นฟูกระปรี้กระเปร่าเซลล์สร้างผิวใหม่สุขภาพผิวดีมาก แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ แผลเป็นสร้างเซลล์ผิวใหม่ ถ้าทานคู่กันเขาทำงานร่วมกันได้ดีมาก และยิ่ง acerola cherry ที่เจนนี่ใส่เข้าไปเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยให้คอลลาเจนของคุณดูดซึมเข้าร่างกายเร็วมาก คุณไม่ต้องซื้อไดเปปไทด์ที่กิโลเป็นหมื่นแพงมากคุณซื้อทานไม่ไหวแน่ๆแต่ถ้าคุณใช้ acerola cherry และให้เขาทำงานร่วมกันเนี่ยเหมือนคุณไม่ต้องเตรียมตังค์10,000คุณเติมแค่หลักร้อยค่ะ เราสามารถเลือกใช้เงินเลือกทานในสิ่งที่มันคุ้มแล้วพอเหมาะได้ในชีวิตประจำวัน ถ้ายังไงอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเจนนี่เนี่ยตั้งใจที่จะแจก แต่ถ้าใครอยากซื้อแล้วไม่ได้เป็นคอทานคอลลาเจนเราก็มีขายต่างหากนะคะ ปกติราคา 890 ถ้ากล่องเดียวก็แค่ 399 บาทเองค่ะ แต่วันนี้ซื้อ 3 แถม 3 ลองกดเครื่องคิดเลขในหัวดูเอาเลยค่ะนะซื้อ 399 บาทคูณ 3 เจนนี่คืนกำไรกลับให้คุณและควักบางส่วนให้คุณกินด้วย อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อยากให้ทุกคนทานจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ คอลลาเจน สดชื่นผิวในทุกๆวันค่ะ